ฮะ
รถพี่
ใช่เออ พารถใจ
ที่มันใจนะให้หนู
ใช่ พอเรา ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับวันนี้ ไปกับเธอ
เราตายอ่ะ
เนาะ ถ่ายมา ก็เดินทางไปเอากุงกีกระเบนกลับมานะครับ เออ เสียบอยกลับมาคืนแล้วครับ ตกงานแล้วเสียบอย พันพัน <laughs> ได้เรา ขับครับ นะ
เสร็จแล้วครับ
ไปมาเนาะ มามา เลยเลย หักหักหัก พอจอด ถอยไปนู่นมาแล้วถอยไปนู่น อ๋อ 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 เดินหน้าเดินหน้า มันจะติดแหนบแล้วล่ะเอ้ย เลยเลย โอ้ ถอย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 เลยถอยไปดูเลย ถอยเลย
ถอยเลยถอยเลย
โอ้โห เร็วเร็วเร็วหักไปโน่นหักไปโน่น เบา
เอา
เลยเลย เลย
ต่อเลย
โอ้เล่นสโลว์ไม่เลย โอ้ บอกว่าพอ พอตรงนั้นเลย เรียบร้อย ยางไหมเลยครับ อือหือ เต็มเต็ม นี่ครับก็ ยกโซ่ลงก่อน เอา เอาคันนี้มา
โซ่อยู่ไหนโซ่สเลอร์ เปล่าเลยเหรอ
ไหน
โซ่สเลอร์นะ
ไปนอนอยู่กับพี่ตินอยู่นู่นเลยโอ้
ฮะ
นอนอยู่ชายใหญ่
วันนี้นะ
ทั้งวันน่ะ นี่ใช่ไหมนี่
เฮ้ยอันนี้ยันยาวดิ ยันยาวอยู่ไหนจ๊ะเรา ยาวเราอะ
โซ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่คุณปู่ไม่ใช่หรอ เอาไปยกไอ้นั่นเด้ยกโท
เออเอาวะ
นี่ไม่ใช่เรามาแล้ววะ ตอนเราไปย้ายรถไปย้ายอะไรหนู
หายแล้วมั้งนี่
โอ้
หายเรียบร้อยแล้วนี่
หายในปั๊มมัดติดเลย
<laughs> โอ้เราสายซิ่งเนาะเมื่อกี้
มันไม่ขบหรอจ๊ะ
ฮะ
ขบไหมเวลาเดิน
ครบแล้ว มันก็ช่วยประคองพอตอนนี้เวลาเดินมันจะนิ่มกว่าเดิม ของพวกนี้มันเหลือเยอะนี่เขาก็เปลี่ยนมาแล้วนี่
อืม มีมีเหลือเยอะเหลือน้อยเนาะ
อืม เปลี่ยนมา ได้กี่เที่ยวพี่บอยไปนู่น ถึงร้อยไหม
ไม่น่าจะร้อยหกห้าสิบหกสิบวะ
โอ้ ให้เยอะแท้
วิ่ง ขึ้นมาก็เทเลยขึ้นมาก็เทเลย
โอ้ หักเตอร์
ครับ
ใครมาโน่
อันนู้นก็
ใครมาจับงออย่างนี้
อีน้องเฮอารากี้น้องเฮจุล
บอ โน่ โอ้
ดีแล้วไม่โดนกระจกอ่ะ แกดึงรถถอยเราทีนี้มันไม่
แกเอาคันใหญ่ไปตากปะ
ไม้ มันใหญ่ไหม พี่ก็เป็นเหมือนกันแล้วแต่พี่หายแล้วว่ะพี่ซัดวิ่งเลย
โน่ โซ่
ก็ถามแกว่าตอนแกไปย้ายรถอะแกแกได้
พี่ โซ่ยาวอ่ะ เออรอยธง ใช่
นั่นเลยนะ
ตอนนั้นไอ้ธงเอาไปดึงอะไรวะ
หนึ่งร้อยธงไงใช่ไหม
เออรอยธงอยู่นู่น
เคลียร์ตรงนั้นอ่ะ
เออ ได้อยู่รอยธง
โอ้ต้องถอดทำใหม่นั่น ไม่สวย ไม่เห็นเลยถ้าเห็นทำเสร็จแล้ว เมื่อวาน เล่นตัวเนี้ยจนมืดอ่ะ
โอ้
สองคนละเราเอง
ไม่ไอ้ไอ้ปลึกไปไหน
ไม่รู้
ได้มอไซค์ไปเลย
เอ้ามอไซค์ไม่อยู่ป่ะ
ไม่รู้แล้ว ไอ้เห็นนี่ใช่ไหม ไปแล้ว
ไปแล้วนี่มอไซค์ที่เขาเอามาจำนำไว้
นะ
จำนำ เนี่ยมอไซค์คันเนี้ย
ใครเอาเนี่ย
ไม่รู้ใครมาจากไหนมาจำนำกับนนท์
รับเท่าไหร่
สามพัน
สามพันเราขี่ได้ไหม
ได้แล้วเนาะ พี่ว่าไปไหนคนรุกรังป่ะ
น่าจะดูนะ ที่ลงไหนวะ อู้ให้น้ำมันมาเลือทางหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เหลือ หมดไหมอ่ะ
ไหน
จะหมดแล้วป่ะ
หมดแล้วเหลือครึ่งทาง เมื่อกี้นี้ต้นไอ้ตัวจะมาใส่ทรงๆตอนนั้นอ่ะ
ก็นี่แหละเอามาคืนไง
ไปซื้อมาขึ้นเหรอ
แกยืม ตอนนั้นแกยืมไปแต่
เอาแล้วแล้วไหนว่าเขาขายให้ใครใหญ่
ไม่ได้ขาย
ไอ้ไซ หัวใบมีดแรกแล้ว โดนอะไรวะ ดินหมดเลยเนาะ
ไปตรงที่เราไปทำเขื่อนมาแรกอะ ตรงนั้นแหละ อยู่ในสวนขุดคลองไส้ไก่
เยอะไหม
ไม่เยอะ ประมาณ แต่แกบอกว่าจะหางานให้อีกเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็เก็บไว้ตักดินอยู่ ประมาณ สองวันมั้ง โอ้ถ้า ถ้าไม่มีก็กลับมาคืนอ่ะเพราะมันมีงานที่เดียว
ทีเดียว
ใส่ไม่เข้าอ่ะ โซ่เราใหญ่เกินป่าวะ
เดี๋ยวเราเอาเนี้ย ไม่ไม่ไม่เรา
ทางนี้เข้า
เอาเนี้ย กินแบบนี้เลย
เออนั่นแหละ
กินแบบเนี้ยเข้ามาปุ๊บเราก็เกาะเลย
เดี๋ยวเหาะมาฝั่งนี้เลยทะลุฝั่งนี้เลย
นั่นแหละให้มันทะลุตรงเนี้ย เราก็เกาะคล้องนี่ขึ้นเลย
แกเอาจองไว้ตรงไหนไปเก็บ
ตักรัง
ไป
กินตาทำทางขวาง
กะรถกันนะปริ
ขวางลำโพงนู้
ฮะ
ไปทางนี้เลยพี่ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว
ไหน
เนี่ย
อีแข็งแล้ววะมาแล้วกรึบกรึบอยู่นี่แหละ
แข็งแล้ว
เข็นนะ
<laughs>
ไงรถรอเข็นอยู่ตรงนี้เยอะแยะเนาะ รถคันนี้รอเข็นอยู่ ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้อยู่ เฮ้ย ไม่ได้ ต้องสอดข้างล่าง เดี๋ยวมันจะหงายตัวนี้ สอดข้างล่าง รูล่างอ่ะ
หูหลัง
อืม นี่ เออ
แล้วแล้วมันไม่
ไม่
โอ้ใช่ถ้าดึงอันนี้
ถ้ายกตัวเนี้ยมันจะหงาย
แต่ถ้าตรงนี้ตะขอมันเข้าได้พอดีเลย
เออ ยังว่าอายุพี่เกาะมาจากโน้นยังได้เลย เส้นเดียวพอเออ ไม่ต้องเอายาวหรอก
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่ อ่ะไปดึงไป
พอ เกาะตรงนี้เลย
ได้แล้วนะ พอดีไหมนี่
ฮะ พอดี เมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เองเป็นไร เป็นไร เองตกใจอะไร
ไม่ได้ตกใจ ผมแบบว่าเออ เอาแบบตกหลุมเลยยังขึ้นมาแล้วถอยลงไปเอาที่ตื่น
ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ